มูยังไงให้ปัง ถูกหวยสองตัว เพราะเทพองค์นี้ เชื่อไหมครับว่า ความศรัทธาบางครั้งก็พาโชคดีมาแบบไม่รู้ตัว เทพเจ้ากวนอู หรือที่บางคนเรียกว่า เทพเจ้ากวนซือชุนหวัง แห่งวัดฮองซันซี สิงคโปร์ เทพผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และความยุติธรรม หลายคนยังเชื่อว่าท่านคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความสำเร็จด้วยครับ ผมเสี่ยงเซียมซีได้เลข 99 มีคนบอกว่าเลข 6 กับ 9 มันคือเลขเดียวกัน ผมจึงถูกหวยงวดล่าสุดที่ผ่านมานี้เอง จะเรียกว่าโชคดี หรือพรจากท่านกวนอูก็สุดแล้วแต่จะเชื่อ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้แน่ ๆ คือ ความอุ่นใจและแรงศรัทธาที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากความปังเรื่องโชคลาภแล้ว วัดนี้ยังเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมจีนโบราณ รวมถึงภาพวาดและงานก่อสลักที่สวยงามมาก มีความละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวครับ บางครั้งความศรัทธาไม่ได้ให้เราแค่โชคลาภแต่มันให้ความหวังและพลังใจที่จะก้าวต่อไปครับ